ล่าสุด
เอาเลย
เที่ยวกันมาหวานมากค่ะคุณขามีเวลา1 วันใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะหนึ่งคือ <coughs> หนึ่งคืนค่ะไปพัทยากันมาอืม
หวานมากทุกคนบอกว่า หวานอ่ะ <laughs> คนบอกว่าหวานอ่ะ
อิจฉา
ก็หวานดีค่ะอือหืออือหือ
เป็นไงบ้างไปได้ดูดาว
วันนั้นเป็น
ฟังเสียง
super blue full moon
อ่าใช่ใช่
อ่ะฮะก็เลยแบบ ว่างพอดีก็เลยตัดสินใจแบบขับรถไปพัทยากัน
อ่ามันพิเศษยังไงคะ
ไปนั่งดู พระจันทร์ the super moon อะไรอย่างงี้
นั่งดู
ดีค่ะรู้สึกแบบชิลมากๆ ไม่ได้มีอะไรพิเศษขนาดนั้นก็แค่เอาผ้าห่มไปวางแล้วก็นอนดูพระจันทร์เอ้ยพระ
พระจันทร์
อาจารย์อาจารย์เต็มดวง
จันทร์พระจันทร์อือหือ
มันแบบว่า fulfill ยังไงบ้างเติมเต็มยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันเป็นแบบ
เออ
มันเป็นการเติมเต็มที่แบบ peaceful มากๆค่ะมันมีความแบบสงบแบบมั่นคงแบบลงตัวว่าแบบของฉันอะไรอย่างงี้
ของฉันเป็นพี่อเดช
รู้สึกมี ใช่ใช่ใช่รู้สึกว่า
เออ
like แบบมันแบบ มันพอดีเป้งแบบอ่าฮะ
มันพอดีเป๊ะ
like peaceful แล้วก็หันไปมองหน้ากันแล้วก็แบบ
ของฉัน
เอ้ย
เออณเดชน์เออ
แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีแบบว่าพี่เดชพี่แบร์เขาบอกว่า
<laughs>
เรื่องอนาคตเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ลูกเขาก็อยากมีเยอะมากเขาบอก
เพราะว่าเขาไม่ต้องเพราะว่าเขาไม่ต้องเบ่งค่ะเขาเลยแบบว่ากี่คนก็ได้
ได้ยินแล้วใช่ไหม
เออเราตกลงหรือเปล่าล่ะถ้าเขายังมีลูกเยอะๆอ่ะ
อ่าฮะ เอาจริงๆยังไม่ได้วางแผนไกลขนาดนั้นค่ะว่าจะกี่คนอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่อืมไม่ได้อยากได้เยอะขนาดนั้นค่ะ
โดยส่วนตัวเราอยากมีกี่คนคะ
ไม่เกินสอง
ไม่เกินสองแน่นอนเนาะ
ค่ะขอดูก่อน
เออ
อ่าฮะ
แต่พี่เขาอยากมี12
ใครเบ่งถามก่อน
อื
ไหวไหมพี่ยา
ม ไม่
no เนาะ
impossible ค่ะ
ตั้งทีมฟุตบอลเลย
เออ
ต้องมีบ้านแบบ massive ขนาดไหน
ว่าแต่ทุกอย่างก็ลงตัวนะแบบว่า พอได้เป็นแบบมี moment ที่ได้อยู่ด้วยกันได้คุยกันแบบ
ค่ะก็ได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นค่ะ
บอกว่าช่วงที่ผ่านมาแบบย่าดูแลดีมาก พี่แบร์บอก
ก็
เออ
ทีมเวิร์กที่ดีค่ะอือหือ
เออ
เพราะว่าเป็นพยาบาลที่ดุไหม สรุปว่าดุไหม
เป็นพยาบาล เออเป็นพยาบาล
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ดุเรื่องอะไรมากที่สุดอะ ที่แบบพี่แบร์ดื้ออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบเขายังมีความตั้งใจที่จะแบบดูแลหุ่นเขาใช่ไหมคะก็จะแบบออกกำลังกายเยอะแล้วบางทีก็แบบก็อาจจะเจ็บนิดหน่อย
ใช้กำลังใช้แรง ซึ่งคนปวดว่าร้านคนปวดว่าดื้อถูกไหม
ถือถามว่าดื้อไหมว่าไม่ดื้อค่ะเพราะว่าเขาดื้อไม่ได้เพราะว่าแบบ มันน่าเขาน่าจะเจ็บอ่ะ
อ๋อ
อือหือก็แบบนิดเดียวก็จะอุ๊ย
เออ
อือหือ
แต่ล่าสุดเขาก็ถอดเฝือกแล้วเนาะได้
ใช่ค่ะ
ก็ check up กันไป
อือหือ
เป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะคะ อยู่ในขั้นตอนการ กายภาพอยู่ค่ะอือหืออือหือ
ค่ะ เขาแบบว่าขยับอะไรได้ปกติยังยามือขวาพี่แบร์
ปกติไหม
อืม
ก็ เกือบแล้วค่ะอือหืออือหือถือว่าไปได้ดีมากๆเลยอือหือ
สัญญาณดีมาก
ฮะ
เขา
สัญญาณดีฟื้นตัวเร็วเออ
ฟื้นตัวเร็วมาก
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าแสดงว่าเดี๋ยว
เขามีความตั้งใจสูงอ่ะ
เออ
อือฮะ
เพราะเดี๋ยวคงต้องเริ่มกลับไปซ้อมแล้วใช่ไหมละครเวที
อันไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าน่าจะเร็วๆนี้อือฮึ
ว่า อ่า อื มอ่ะแซวหน่อยว่าบัตรที่เราเคยบอกว่าเราจองตั๋ว ไปดูพี่แบร์ฟ้าจะหลดทรายอ่ะยังเหมือนเดิมไหม
อ๋อเปลี่ยนวันเรียบร้อยแล้วพร้อมค่ะ
เออแต่พร้อมเนาะต้องไปดูเหมือนเดิม
พร้อมพร้อมแบบรู้สึกว่ามีเพื่อนจะไปดูเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าตอนนั้นเขาไม่ว่างตอนนี้เขาว่างกันแล้วอะไร
แล้วรอบพอการกลับมารอบเนี้ยต้องอัดฉีดกำลังใจเยอะๆกว่าเดิม
เออ
แน่นอนค่ะเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาเหมือนว่าเขายังกลัวๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเป็นกำลังใจให้พี่แพรกันนะคะ
เออ อ่า เราเตรียมกำลังใจไปทั้งหลังเวทีหน้าเวทีเลยไหม
<laughs> ไปหน้าเวทีค่ะเพราะว่าหลังเวทีเขาต้องใช้สมาธิ
อ่า
ไปแล้วหนูมักจะกวนมากกว่าช่วย
อ่าก็เดี๋ยวน่าจะมีแม่แม่ไปด้วยเนาะ แม่
น่าจะค่ะอือหือ
อ่า
ณตอนเนี้ยย่ายังห่วงพี่แบร์เรื่องอาการ หรือเปล่ากับการแสดงครั้งที่กำลังจะเกิดขึ้น
อืม ไม่ เชื่อว่าเขาทำได้ค่ะอือหือมันมีวิธีแก้ทุกอย่างถ้าสมมติว่าทำไม่ได้จริงๆอะเขาทำได้
อืม ก็ไปลุ้นเอาเนาะส่งกำลังใจให้เยอะๆเนาะ อ่า
ล่าสุด teaser 1 ใน 100ก็ออกมาแล้วนะคะ
ใช่ ใช่
ออกมาแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะเพิ่งรู้เมื่อเช้าเหมือนกันค่ะ
ใช่ เป็นไงบ้าง
เออ
<laughs> ก็
เปิดหัวหน่อย
ตกใจดีค่ะว้าวละครจะ on air แล้ว
เออ
เดือนหน้าแล้วนะพี่แอนบอก
เออ
<laughs> ว้าว
ว้าว
อ่าฮะ
ภาพสวยมาก
ก็
เออ
เป็นเรื่อง feel good มากๆค่ะแบบ เชื่อว่าคนดูจะแบบ รู้สึกว่าแบบนักแสดงทุกคนแบบแต่งตัวหน้าตาแบบทุกคนแบบดูแบบสบายตาสบายใจมากๆค่ะอือหือ
เพราะว่าเรื่องนี้ก็หลายคนก็คาดหวังเนาะอยากให้แบบทำให้ถึง
อย่ากดดันยายา
<laughs> อย่ากดดันเนาะเออ
<laughs> ก็จริงๆเล่นแล้วรู้สึกว่าแบบสนุกค่ะเพราะว่าเรื่อง เรื่องราวมันจะเป็นแบบว่า period ที่ ตัวละครทำตัวไม่ period ขนาดนั้นหมายความว่าตัวละครของย่าค่ะใช่
วันนางเอก วันนางเอกจะมีความทันสมัย
เออ
ใช่ค่ะทันสมัยพอสมควรก็ภาพสวยมากๆภาพสวยมากๆมากๆ
ความ
เออ
เสื้อผ้ายืนแต่งตัวแบบชุดละชั่วโมงอะค่ะ
อืมแต่งตัวเป็นจมูก
ก็ เป็นตุ๊กตาครั้งแรกในชีวิตของจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็คุ้มค่ากับ
เออ
location ที่แบบ
สมบุกสมบันอืม
หารุโหดเนาะกับอากาศที่ร้อนๆ
ใช่โอ้ my god ก็หวังว่าจะชอบกันค่ะ <laughs> อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออเคมีใหม่ๆด้วยที่จะได้ดู อ่า
ต่อทำได้ดีมากๆอือหือ
แต่เวลาแบบต่างคนต่างเวลาไปถามกันอ่ะต่างคนต่างชมกันเยอะมาก
แต่
ย่าชมต่อต่อชมย่า
ค่ะคือของต่อจะยากกว่าของย่าพอสมควรค่ะเพราะตัวละครเขาจะแบบสุขุมต้องแบบเก็บแต่ของย่าจะบ้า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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยากคนละแบบอือหือ
อ่า แต่สนุกเนาะสนุกเรื่องนี้
อันสนุก
เออ
อยากบอกอะไรเป็นแฟนบ้างที่รอแล้วก็
เออ
เขาบอกว่าจะเป็นเรื่องที่กลับมาแบบว่า กอบกู้สถานการณ์ในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อีกบท ชีวิตดิจิตอล <laughs> ละครไทย
เออ
ฝากความหวังไว้กับหนึ่งในร้อย
ก็หวังว่าคนดูจะชอบกันค่ะเป็น
เออ
genre ที่แบบว่า romance แบบ100%เลยค่ะ เป็นละครที่ feel good แบบดูได้ทุกคนดูได้หมดเลยแบบเด็กถึงโตดูได้หมดเลย
ว่าดูสดเนาะต้องดูสดด้วย
ดูสดด้วยดูย้อนหลังด้วยดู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 กันเยอะๆค่ะ
เออ ได้ทุกแพลตฟอร์ม
ใช่ค่ะ
อ่า
ทางช่อง3กด33และ3 plus ค่ะ
โอเค
อายาย่าจ๋าเมื่อเดือนสิงหาที่ไปไหว้พระที่ฮ่องกงกับ
อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าค่ะ
คิมมาคิมว่าขอเรื่องงานเราขอเรื่องอะไร
หนูก็ขอเรื่องงาน
ขอเรื่องงานเหมือนกัน
เออ ให้ให้
ขอเรื่องงานยังไงคะ
ให้ยังไงเรตติ้งเหรอ
ขออะไรอีกบ้างอ่ะ
เออ
ขอเรื่อง
ขอให้เรตติ้งมันปังหรือยังไง
เอาที่พูดได้
ค่ะก็ <laughs> ขอเรื่องแต่ว่าตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะ on air วันไหนก็เลยยังไม่ได้ขอแบบเจาะจงจะต้องไปขอใหม่
เออ
ค่ะแต่ว่าก็ขอเรื่องละครเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยแต่ว่ายังบอกไม่ได้
เออ
ส่วนใหญ่ในชีวิตที่เราไปมูไปขอพรอย่างเงี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง
อือฮึ ส่วนมากแบบย่าว่าแบบ90%เกี่ยวกับเรื่องงานหมดเลยค่ะอือฮึเพราะว่าบางทีบางอย่างมันไม่ได้อยู่ในแบบเอื้อมมือของเราอ่ะมันขึ้นอยู่กับดวงดาวมัน
สำเร็จไหม เออ โอ้
เออ
ขึ้นอยู่กับแบบโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆเราเชื่อแสดงว่าเชื่อ
เออเราเชื่อเรื่องนี้ไหม
ก็
ประมาณนึง
ประมาณนึงค่ะ ทำแล้วไม่เสียอะไรแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
แล้วส่วนใหญ่ที่ไปขอไปมูอ่ะมันเป็นไปตามสิ่งที่ย่าขอปะ
บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้นะ
ก็เป็นปกติของทุกคน
ค่ะ ค่ะเป็นปกติของทุกคนค่ะแต่ว่าโอเครู้แล้วว่าละครจะ
เออ
on air เดี๋ยวจะไปมูใหม่
เออ
คิมเขาบอกว่าเขาก็เป็นสายมูสรุปแล้วใครชวนใครมูซะส่วนใหญ่
คิมไปก่อนแล้วก็นี่ขอตามไปค่ะอือฮึ
ส่วนใหญ่ในการไปทำบุญแต่ละครั้งนี้คิมชวนเราหรือเราชวนคิมใครมูหนักกว่ากัน
ส่วนมากทุกคนจะชวนย่ามากกว่า
เออ
อือฮึ
แต่เราก็เอาตามที่สะดวกใช่ไหมถ้าสะดวกก็ไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วย่ามีที่ checklist ที่แบบ ไปตรงเนี้ยย่าได้แน่นอน
ไปประจำอะไรอย่างเงี้ย
ขอได้แน่นอน
ย่าจะตามน้ำคนอื่น
เหรอ
<laughs> ใครบอกว่าดีก็จะโอเคโอเค I believe you let's go
พร้อมเสมอใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ใช่ค่ะเชื่อว่าทุกที่ดีแน่นอนหมดทุกที่เราแค่ต้องตั้งใจขอ
อ่า
เออแต่มีขอเราต้องกลับไปแก้
เรตติ้งสูงสูงเรตติ้งสูงสูง
อ่า
เออ
มีขอเราต้องกลับไปแก้ไหมแบบนั้นไหมอ๋
ใช่ค่ะ
มี
อือฮึอือฮึ
อมีเหมือนกัน
แต่ว่าต้องแบบ
คือเราต้องกลับไปขอ
เออ ขอแบบถ้าได้แล้วต้องกลับไปไหว้ใหม่มีไหมแบบนั้นนะ
มี
อ่าที่ไปล่าส นี่ก็แบบนั้นไหมคะ
แต่ไม่ได้ขอแบบที่ต้องแก้อะ
อ๋อขอพรอย่างเดียวไม่ได้บน
อ่าฮะ ขอพรใช่ใช่ใช่เอาไม่ได้บนค่ะอือหืออือหือ
ไม่ได้บน
งั้นต่อไปนี้เรียกพี่ย่าสายมูได้ไหม
ได้
ได้ ยอมรับแล้ว
มีชวนพี่ณเดชน์ไปมูด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เขาเชื่อไหมทางนั้นน่าจะเชื่ออยู่
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้ไปด้วยกันค่ะ
อ่า
เคยไปด้วยกันแต่ว่านานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แยกกันไป
ใช่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เรตติ้งปังๆเรตติ้งปังๆ
เออ
สีปากสวยมาก
งานกลุ่มจริงเหรอ
ลูกเหรอย่ากล้องนี้หน่อยนะย่านะหนึ่งสองอีกทีนะย่าหนึ่งสองสีปากสวยมาก
อ่ะสายตาก็พี่นะลูกหนึ่งสองเออโอเค
ก็ถามแม่ป้อมสีอะไร
กล้องนี้นะย่าจ๋า
สีอะไรอ่ะ
วันนี้ปากสีอะไรยาย่า
สีผสมเหรอหนึ่งสอง
แดงมาก
แดงไฟไลน์
แดงไฟลายเหรอ
แดงเนี้ย
มีใครเอาอะไรไหมอ่ะ มีใครเอาอะไรไหม
แดงมากเออ
โอ้ยหนึ่งก็ได้
วันนี้สวย
เอาเลย ชาร์จเลยตั้งหน่อยนึง โอ้ my god
คนเขาจะกินหัวหนู
ไปเจอกันนะ ตรงนี้โอเคแล้วนะ ปล่อยยาย่าปล่อยยาย่าไปแล้ว มีห้องอาบน้ำข้างบน ทุกคนเรียบร้อยค่ะ
อาย่าใส่มู